อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม FIFA Online 3 นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเปิดบอลยังไงให้เข้าประตูครับมีอยู่สองวิธีครับวิธีที่หนึ่งเดินไปครับ หยุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกด A ครับ แค่นี้ก็เข้าแล้วครับ ดูยังไม่เข้านี่หว่าไอ้เหี้ยนะครับ ถึงตรงนี้กด A ครับ เปิดเข้าไป มันก็เข้าให้แล้วครับ ดูภาพช้าครับนะฮะ วิธีที่สองครับ วิ่งไป แล้วก็ คิว ดับเบิลยู ครับ โป๊ะ มันจะแรงไป ก็กดค่อยๆนะครับ คิว ดับเบิลยู ครับ กดอย่างนี้นะครับ เอ้า ไม่ถึง นะฮะ ก็เปิดบอลเข้าประตูนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นทีใหม่ และคนที่เดาะบอลไขว้ไม่เป็นนะครับ ก็ชิป Z นะครับ แล้วก็ลูกศรซ้ายขึ้นขวาลงซ้ายขึ้นขวาลงนะครับ นะครับ อย่างนี้ครับ แต่เมสซี่เดาะไม่ได้ครับ บางคนก็ทำได้ บางคนก็ทำไม่ได้ ผมผมทำไม่เป็นนะครับ และวิธีดีดบอลกลับตัวก็คือกด C Z นะครับ แล้วก็กดลูกศรไปข้างหลังของตัวเองนะครับ นะครับ บอลก็จะกลับมาข้างหลังอย่างนี้ วิธีไปข้างๆก็อย่างนี้ครับ กดซ้าย อย่างนี้นะครับ อะไรประมาณนี้ครับ ขวาก็เนี่ยฮะ ไม่ยากครับ เตะทิ้ง เตะทิ้งทำไมนะวิธีเปิดบอลใหม่ครับ วิ่งไป ถึงตรงนี้กด A ครับ เปิดเข้าไป ก็กะระยะเอาพอประมาณนะครับ ไม่ต้องยิงแรงมาก เหนียวจังเลยเฮ้ย พอพอพอก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ